สวัสดีครับวันนี้นะครับก็แวะมาที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีที่เที่ยวที่ใหม่นะครับชื่อว่าแดนเทวดานะครับจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หลังน้ำตกที่แดนเทวดานะครับในร้านอาหารนะครับอาหารใช้ได้เลยนะครับอร่อยดีครับ fusion food ครับ มื้อเย็นมาถึงแล้วนะครับวันนี้ลองมาทานภัตตาคารที่ มีชื่อของจังหวัดเชียงใหม่นะครับร้านเปิดมานานแล้วครับไปดูดีกว่ามีอะไรทานบ้างครับ
กะหล่ำปี อาหารเร็วเหมือนกัน อย่างเงี้ยไอ้หัวเนี่ยชอบมาก
เบคอร่อยไหม ใช้ได้ไหมครับ
เป็ดไม้ เป็ดเสฉวน ดีไม่สั่งเป็ดมา อีกเป็ดหนึ่งก็น่าจะอร่อย ไม่รู้อ่ะกูว่าแต่เนี้ยอร่อย
อร่อยไหม
ทุกคนแล้วชื่นใจ นึงใครจะกินจัดการ ต้องกินกับข้าว ใช่กินกับข้าว มันต้องกิน